ข้างซ้ายเกี่ยวกับอะไร ระบบ ข้างขวาคือ ระบบเลือดไหลเวียนนะ ถ้า ตรวจเช็คส้นเท้ามีทั้งหมดกี่ท่า3 ท่านะครับท่าต่อไปเป็นท่า อะไรครับ เช็คกระดูกสันหลังใช่ไหม เช็คกระดูกสันหลังเสร็จแล้วคลายกล้ามเนื้อ หลังนะแล้วก็ท่า อะไร ขูดมะพร้าวนะ ขูดมะพร้าวเสร็จแล้วท่า โม่แป้ง โม่แป้งเสร็จแล้วปรับกระดูกท่า นอนคว่ำนะถ้านอนคว่ำ ถ้านอนคว่ำเสร็จนะเป็นท่าอะไรต่อ เทพนมแล้วก็ท่า อะไรครับ ท่าผีเสื้อนะ จังหวะลงเนี่ยพวกเรานะ ลงให้ถึงจุดตึง ส่วนมากพวกเราลงแล้วก็กระแทกลงหรือว่าบางที ปิดไปด้วยกระแทกไปด้วยนะจังหวะง่ายๆลงแขนตึงใช่ไหมไม่ต้องตึงมากให้จังหวะพอดี โน้มตัวมาทิ้งน้ำหนักใช่ไหมครับทิ้งน้ำหนักตัวหมอแล้วก็ปิดให้สุดก่อนแล้วค่อยจึกลง เข้าใจไหมครับ นะไม่ใช่บิดไปด้วยนะอย่างนี้ไปด้วยไม่ใช่นะ ไปให้สุดก่อนแล้วค่อยจึกนะจังหวะการลงไม่ใช่ลงกดน้ำหนักลงแล้วไม่ใช่ยกขึ้นมากระแทก นะ ลงให้ตึงต่อจากจุดตึงนี้ไปเลยใช้น้ำหนักนะใช้ส่งแรงจากสะดือมาช่วย นะลงไปเลยเข้าใจไหมครับ นะไม่ใช่ไปแล้วยังยกขึ้นมาลงไปมันก็มีประโยชน์อะไรนะ โอเคพร้อม จับคู่ นอนคว่ำเลยครับ เชิญเลยพี่ ครับ ใครที่กระดูกแขนขาเคยหักนะครับบอกเพื่อนด้วยนะ ตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง หมอยืนทางด้านปลายเท้า พนมมือหายใจเข้าลึกๆโอ้